สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกสิภาพิธนาทรัพย์นะคะ เป็นตัวแทนของบริษัทซูกาเวียจำกัดนะคะสำหรับบริษัทซูกาเวียจำกัดของเราก็คือจะทำการผลิตสารสกัดจากหญ้าหวานนะคะสำหรับหญ้าหวาน หรือที่เห็นลักษณะใบเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือใบของตัวหญ้าหวานนะคะหญ้าหวานเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษก็คือมันจะมีรสหวานโดยธรรมชาตินะคะ ภายในใบนี้จะมีรสชาติที่หวาน แต่ความหวานเนี่ยมีความพิเศษคือหวานแต่ไม่มีแคลอรี่นะคะ ก็จะคนที่ดูแลเรื่องของควบคุมน้ำหนัก คนที่เป็นเบาหวาน คนที่ดูแลสุขภาพเนี่ยสามารถทานความหวานจากตัวเนี้ยทดแทนน้ำตาลได้เลยอย่างปลอดภัยแล้วก็ดีกับสุขภาพนะคะสำหรับบริษัทซูกาเวียของเราคือได้นำนวัตกรรมนะคะ แล้วก็ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการเข้ามาช่วยในการสกัดสารหวาน จากใบหญ้าหวานเนี้ยออกมาเป็นรูปของ สารสกัดที่เป็นผง นะคะ กับรูปแบบที่เป็นน้ำนะคะสองรูปแบบนี้เนี่ยประโยชน์ก็คือสามารถนำไปใช้ทดแทนน้ำตาลได้ในทุกๆกรณีไม่ว่าจะไปเติมในอาหาร เอ่อเครื่องดื่มเบเกอรี่ขนมต่างๆนะคะ ความหวานตัวเนี้ย เมื่อเขาไปเติมอยู่ในอาหารใดก็ตามเนี่ยก็ทำให้อาหารนั้นมีรสหวานแต่ไม่ทำให้ผู้ที่รับประทานเนี่ย ระดับน้ำตาลขึ้นหรือไม่ทำให้อ้วนนะคะเพราะฉะนั้นก็จะถือว่าเป็น ทางเลือกสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการที่จะ ชอบทานรสชาติหวานแต่ว่าต้องหลีกเลี่ยงน้ำตาล